สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะสู่ช่วงของเฮียพาจบครับ วันนี้ต้องบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของ Civic 1 คัน
FD Dog
FD Dog นะฮะรุ่นมหาชน
ครับผม เพื่อมหาชน
รุ่นที่หลายคนเอาไปใส่เคยี่ฝาแดง รุ่นที่หลายคนยังตกแต่งและใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ปีเนี่ยเริ่มตั้งแต่
ใช่
08 จนถึงปัจจุบันปีนี้นี่ก็เท่าไหร่10
ครับผม
กว่าปีได้แล้ว
10 กว่าปีแล้ว
นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เราเจอ 1 คันครับที่มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น
ใช่
เกิดจากอะไรครับพี่
หน้าคลัตช์คอมไม่ทำงานเลย เนื่องจากหน้าคลัตช์คอมหมดสภาพแล้วช็อต
โอ้โห
นะครับ
มันต้องจริงๆโดยพื้นฐานมันต้องออกมาแล้วเป็นสนิมขนาดนี้ไหมพี่
โอ้ไม่ นี่เกิดจากการใช้งาน
โอ้นี่ฮะเดี๋ยวมาดูนี่เลยนี่คือต้องบอกว่าอาการสนิมเนี่ยถึงขั้น to the max นะอันนี้คือหน้าคลัตช์เริ่มหมดสภาพแล้ว
ใช่ครับ
สังเกตถ้าแดงก็ได้
ใช่
ดูแล้วแดงๆเห็นไหมจะออกสีเหลือบๆแดงๆทองแดงทองแดงอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับก็คืออาการจะไหม้แล้ว
อย่างเงี้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บถ้ามองด้านในเนี่ยถอดมาจะเห็นชัดเลย
นะครับ ใช่ลูกปืนแตกหน้าไหม้ ฟินคอยก็มันก็จะช็อตไปตามสภาพแล้วเกิดจากความร้อนเกิดจากการใช้งาน
นะครับ มาจากการที่หน้าคลัตช์ไม่จับแอร์ไม่เย็น
ใช่ครับ
นะครับถัดมาตรงนี้ทำไมถึงมีปัญหาตรงนี้ถอดมาด้วยพี่
เบื้อง เวลาที่ Formula Air Service เนี่ยทำแอร์อย่างที่บอกครับเวลาเราเช็คเราจะเช็คทุกจุด
อืม อือฮึ
นะครับพอเย็นเราก็จะเช็ค
อืม
แผงเราก็จะเช็คแต่อาการเบื้องต้นที่เราตรวจสอบก่อนว่าตัวไหนเสียตัวไหนรั่วตัวไหนไม่ทำงานก็คือเป็นหลักๆที่เราจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนั้น
อือฮึ
แต่ถ้ารถอายุอานามขนาดนี้เรา10 กว่าปีแล้วเจอสิ่งที่ผมมองมาแล้วว่าถ้าเราเปลี่ยนหน้าคลัตช์ไปแล้วแล้วส่วนอื่นมันไม่พร้อมใช้งานหรือใช้งานได้อีกไม่นานเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนอย่างเช่นแผงคันนี้ รถคันนี้คือถามว่าดูแลดีไหม ดูแลดีครับล้างดีฉีดแผงบ่อยน่าจะ
อืม อืม
ถูกทำการล้างแอร์บ่อย
อืม
แต่ปัญหาการล้างแอร์บ่อยแล้วคลีนไหมเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เจอสภาพคือมันผุครับ
อืม อืม
มันจะเป็นผงผงผงเต็มไปหมดเลยตอนถอดเนี่ย
อ่า
เนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุเกิดได้ผุของตัวมันเองเกิดจากการล้างแล้วเขาล้างไม่สะอาด
คือพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยขี้ดินขี้ฝุ่นอะไรก็ตามแต่ไปเกาะอยู่แล้วก็ไม่ได้หมดก็กลายเป็นที่เกาะความชื้นใช้น้ำยาที่มีฤทธิ์กัดกร่อนทิ้งไปปุ๊บ
ใช้น้ำยาล้าง แล้วล้างไม่สะอาด
ล้างเคลียร์ไม่หมดก็กลายเป็นมันก็ยังกัดแผงอยู่
กัด ถูกต้อง
อ่า
กลายให้มันเป็นฝุ่น นี่อย่างเงี้ยนี่ก็เห็น เนี่ยหลุดละหลุดละหลุด
โอ้ออกมาเป็นผงๆนี้เลยเนี่ย
ใช่อย่างเงี้ยเป็นผงๆเงี้ยแหละ
โอ้นี่ออกมาเป็นผงๆเงินๆเลยอ่ะ
ถูกต้อง
เนี่ยดูดิ เนี่ย
ครับ เนี่ยคืออาการแผงหมดสภาพแล้ว
สารเคลือบของเขาไม่ทำหน้าที่แล้ว
ใช่ครับ มันก็จะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพแล้ว
อืม
การระบายก็จะไม่ดีแล้ว
อืม
พร้อมที่จะรั่วได้อยู่ตลอดเวลา
อืม นี่เคาะมาเป็นรังแคเลยเนี่ย
ใช่เป็นรังแคถูกต้อง
โอ้โหดูข้างบนนี้ดิ
นั่นแหละฮะเนี่ย ฟินเริ่มหลุดเลยเห็นไหม พอปุ๊บ
ดูนี่ดิ
เนี่ยหลุดเลยหลุดเลย เนี่ยเริ่มหลุด
เอานี่มันออกมาเรื่อยๆเลยเนี่ย
ใช่ครับก็คือเนี่ยคือสภาพมันถูกกัดจนอลูมิเนียมมันหมดสภาพแล้วฟินตัวระคีบที่ช่วยให้ระบายเนี่ยมันหมดสภาพแล้วผมถึงบอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนยังไงคันนี้ก็ไม่รอด
โอ้โหนี่ร่วงมาเป็นข้าวสารเลยนะฮะ
ถึงจะเปลี่ยนหน้าคลัตช์ไปแล้วแผงระบายความร้อนไม่ดีหน้าคลัตช์ก็พังอีกนี่หล่นมาเป็นอย่างนี้เลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเปลี่ยนด้วย
เพราะฉะนั้น ถูกต้อง
นะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนด้วยว่าคันนี้ยังเป็นแผงเดิมอยู่เลย
ครับ เดิมเลยใช่รถใช้น้อยรถใช้น้อย
ไม่เคยชนเนาะ
ไม่เคยรถผู้บริหาร
นะฮะ
รถใช้น้อย
รถใช้น้อย
เพราะว่าตัวเองมีรถประจำตำแหน่ง
แต่ระยะถึงแล้วก็ต้องดูแล
ใช่ก็ต้องดูแลถูกต้องครับ
นะครับขั้นตอนในการใช้ทั้งหมดก็คือเปลี่ยนคอยร้อนนะครับแผงหน้ารถกับเปลี่ยนหน้าคลัตช์ใช้เวลานานไหมฮะ
ใช่ครับ ใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงกว่าๆ3 ชั่วโมง
นะครับ
ใช่ครับเพราะเราเอาคอยออกมาล้างให้ด้วย เราคลีนเลยง่ายๆคันนี้เราคลีนให้เลยแต่คอยเย็นยังกิ๊บอยู่เลยเพราะรถใช้น้อยมากเลยเราก็แค่ทำการล้างประกอบค่อยใหม่แต่แผงมันอย่างที่บอกครับมันเกิดจากได้หลายสาเหตุการล้างไม่ดีหรือมันผุไปตามสภาพ
นะครับ
เราก็ทำการเปลี่ยนแผงเปลี่ยนคอย
ตอนนี้ทีมงานเรารออยู่แล้ว
ล้างไล่ระบบ ใช่
นะครับตอนนี้คือรื้อออกมาแล้ว
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันครับว่าเป็นยังไงไป
ครับ
อ้าวเรียบร้อยผ่านขั้นตอนของการถอด
ครับ
การประกอบการเปลี่ยนการแว็กตอนนี้
ครับ ครับ
เย็นแล้วเรียบร้อยนะฮะหลักสำคัญของการดูแลรักษาระบบแอร์แบบเบื้องต้นเพื่อให้ทุกอย่างทนทานต้องมีอย่างไรครับพี่เนม
ครับ อ่า อ่า ก็ต้องหมั่นดูเปิดฝากระโปรงดูอันไหนที่เห็นแผงชัดเจนก็หมั่นดูครับหน้าคลัตช์ตัวไหนที่มันมองเห็นได้ชัดเจนคอมมองเห็นได้ชัดเจนเราก็ดูในสภาพว่ามันแดงแล้วหรือยัง
อืม อืม อ่า
แบบนี้แล้วหรือยังนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าได้ก็มองด้วยตาเปล่าก่อน
อ่า อืม
นะครับเผื่อเราได้เห็นก่อน
อือฮึ
นะมันก็จะ save ในการค่าใช้จ่ายในการซ่อมแต่ถ้าบางเคสที่เรามองไม่เห็นจริงๆก็สังเกตอาการดูว่ารถคุณยังเย็นปกติเหมือนเดิมไหม
อืม อ่า
อ่า
นะครับอย่างคันนี้เนี่ยถ้าดูจากสภาพแผงเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนี่คือพยายามดูแลแต่ว่าในขั้นตอนของการดูแลอาจจะไปไม่สุด
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
มันจะมีตะแกรงพลาสติกบังข้างหน้าด้วยแหละแล้วเวลาล้างไปถ้าไม่ได้ถอดหมดเราเอาแบบฉีดเข้าไปเลยแล้วบางทีมันก็ล้างไม่เกลี้ยงมันก็เกิดขึ้นได้
อ่าฮะ อ่า อ่า
มันก็เห็นในเฉพาะบริเวณนี้
อ่าฮะ
บริเวณนี้ถ้าไม่ได้รื้อออกมาดีจริงๆมันก็จะไม่เห็น
กันชนมันจะบังอยู่
ถูกต้อง
นะครับคือในกรณีนี้เนี่ยก็แนะนำนะ ถ้าเป็นไปได้ใช้แค่น้ำเปล่าล้าง
ใช่ครับ
ฉีดบ่อยๆย้ำว่าฉีดบ่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่ง
ถูกต้อง
บางครั้งในการพึ่งน้ำยาอย่าลืมนะฮะน้ำยาเนี่ยสาดลงไปมันก็ฟู่แล้ว
ถูกต้อง
มันก็กัดกร่อนแล้วแล้วอย่าลืมว่าถ้ายิ่งล้างไม่หมดนั่นเท่ากับว่าน้ำยาก็ไม่ได้หยุดทำงาน
อ่า ถูกต้อง
น้ำยายังกัดอยู่ตลอดเวลา
กัด ใช่ครับถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องล้างหรืออยากจะล้างดูแลรักษาในส่วนของคอยล์ร้อน
อือฮึ
ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแอร์ให้ดียิ่งขึ้น
ครับ
น้ำเปล่าที่มี pressure น่าจะพอแล้ว
พอแล้ว
นะครับไม่ต้องไปปรับให้มันแหลมเปรี้ยวนะปรับให้มันแผ่ๆใช้เวลาครับไล่มันไปไล่มันไปไล่มันไป
อ่า ไม่ต้อง ใช่ครับ หรือถ้าบ้านไม่มีหัวฉีดไม่มีเครื่องฉีดสายยางมืออย่างเงี้ยนะครับแค่นี้พอก็ฉีดให้มันเป็นฝอยเข้าไปก็พอแล้ว
นะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยล้างฉีดเข้าไปปุ๊บตูมแรกเนี่ยฝุ่นจะเริ่มอมน้ำก่อน
นะครับ ครับ
แล้วสักพักเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเริ่มคลายตัวออกมาคลายออกมา
มันจะ ถูกต้องแล้วมันจะค่อยไหลสิ่งดำนั้นออกมาจะไม่ได้ไหลมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะอย่าตกใจต้องพยายามฉีดไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วมันก็จะเป็นดำๆออกมาเต็มไปหมดเลย
ถูกต้อง นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นครับวันนี้ Civic FD คันนี้เย็นแล้วเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับผม
นะครับดูจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พอกดเสร็จปุ๊บไปดูรถตัวเองถ้าเคยใช้น้ำยาและแผงออกอาการด่างๆแบบนี้เตรียมตัว
ครับ ครับผม
ถ้ามองเห็นหน้าคลัตช์ถ้าเริ่มมีลักษณะทองแดงแบบนี้เตรียมตัวได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเตรียมตัวแล้วแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนต้องไปที่ไหนครับพี่เดม
มาที่นี่ครับ Formula Air Service ซอยกรุงเทพกรีฑา20
นะครับเบอร์โทรฮะ
นะครับ 061-554-1987 ครับ
เปิดวันไหนถึงวันไหนครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์ครับยังไงโทรมาถามก่อนก็ได้
กี่โมงนะฮะ
8 โมงถึง 5 โมงครับ
จองคิวนะครับช่วงนี้คิวแน่นมากเลยทีเดียวเชียววันนี้เราสองคนนัดเนมลานะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เออว่ะพอมองอย่างนี้แม่งเห็นชัดเลยว่าเนี่ยน้ำยามันโดนตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วมันฉีดแล้วเขาล้างไม่หมด
ตรงนี้ใหม่เอี่ยมเลย